แต่ก็ปลากินเงี้ยปูตัวแค่นี้เลย เฮ้ยเหรอ
ตากล้องก็ลุ้นให้กัน
หาอย่างหาซาเด้อ
อืม
นี่ครับผมมาแล้ว อยู่เนาะอู้คือนะเป็นคุณคุณ
ขอให้อยู่ ขออยู่หน่อยพี่
ขออยู่เด้อ หลังแหลกแหกมัน ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ รุ่นรุ่นรุ่น สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีซี่และกับพี่น้องสู่ขู่สุขคนกันพี่น้องในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพาตื่นไปเลยครับ กินข้าวเช้าแล้วพาพี่น้องพามาหาอย่างกินอีกแล้วครับผมตอนนี้ก็เวลาประมาณสามโมงครึ่งเนาะพี่น้องเนาะสามโมงเช้าครับผม
เช้ากินข้าวกับหยัง
เช้ากินข้าวก็ลาปลาครับผม
<laughs>
<laughs> มาหากินอีกแล้วครับผมพี่น้อง ใส่น้ำไม่น่าครับที่นี่ครับผมใส่เบ็ด ลองใส่เบ็ดยองหน้าเบิ้งเฮียปูครับพี่น้อง
มีน้ำเลยเนาะ
บ่ได้มายามโดนเรา ห้าพันนี่ครับผมห้าตีนบ้าน มาลองเบิ้งฝนตกมากก็คิดฮอดหน้าใส่เบ็ดครับพี่น้อง ช่วงนี้ละมันกินดีครับพี่น้องเฮียปู ที่มาลองให้พี่น้องเบิ้งครับผมนี่ละช่วงกันยานี่ละ กินดีแห้งเฮียปูเฮา ลุยเลยครับพี่น้องก็ต้องเอาหลายใหญ่ห้างใส่เลย กดขวดนี่นิดนึงพี่น้อง หลังแรกเข้าไปที่นี่เลย ผมใส่เบ็ดเบอร์สิบสี่ด้วยพี่น้องเด้อโชคคุณครับใส่เบ็ดใหญ่เลย <laughs> ผมว่ามันตรงตัวใหญ่นั่นละปลา ขอขางคือเก้าพี่น้อง
โอ้ย
อ้าว
เสียบเข้าไปลึกๆเนาะ
ขอมินบด
เออเพราะว่าเบ็ดเฮามันใหญ่
นี่ บ่มีง่างมีหงาย ไปไปเลย นี่ อากาศดีครับผมพี่น้อง นี่ครับประมาณครับพี่น้อง เรียบร้อยครับหลังแรกเข้า ที่ใส่เบ็ดปูว่ายากครับผม หลินเลยครับเห็นไหม อ่ะหลังต่อไปครับพี่น้องครับผม แต่พี่น้องหลังซ้อมเขาลงซ้อมหน่อยละ นี่ครับ ลมวีวีเถอะเนาะนี่เนาะลมฝนลมแรงอีกแล้วเนาะ เพิ่งตกมาครับผมพี่น้องฝนก็ได้
กูมีน้ำเนาะ
เพิ่งมีน้ำครับผม ว่าถ้าฝนตกจอดลงมามาใส่เบ็ดโหลดยังไหวอยู่
ฮึ
เออ เนาะ
ปลาหรือกบ
สักที เต็มยังมาจอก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 เลยพุ่นล่ะ <laughs> ทักทายพุ่นเฮ้ยมันขี่มันขี่โก้
ใส่ไปจากหลัง
เป็นที่สิบหลังครับผม
ปูหน่อยเนาะ
แม่ ลองเบิ้ง ถ้ามันถ้ามันถือดีเขาก็จังใส่ได้หลายบาทเนี่ย <laughs> เอามาลองเชิงมาก่อน
มีบ้านนี่เป็นจังไสบ่ผมเลย
มันไก่กันโพด
นี่นี่นี่
เออใส่เยอะ ทางเศร้าผมนี่เนาะ
อืม
ได้ อยู่อยู่ว่าผมบ่หนาวบ่ตา หน่อยนึง มันเห็นหมองเป็นแปลนนี่ขึ้นมาหายใจดิ เห็นเงี้ยก็สวบกุ๊บหลวด ขนาดว่า หูหามากขาดขาขาดขากีดมืด มันกัดกันพี่น้อง มันหยุมกัน โอ้ โหมีตัวงามผมพี่น้องพอดีพอดีเลยทำ
พอดีคำ
พอดีงามเลยอืมพอดีทำ ช่วงนี้ผมว่าปลาอ้วยหัวลงแล้วผมว่าตอนนี้ ปลาที่อยู่น้ำน้ำลุ่มน้ำเลิกๆนั่นแหละ คิดว่าอ้วยหัวลงละ โอ้ยส่วนเก่าพี่น้องงามพอรู้
ให้นี่ล่ะปลาค่อใหญ่
อืม อืมแต่น่าจะของอีนี่เลยที <laughs> ก็ยังว่าโค้ผ้ามือโง่มาหน้าตีนบ้านคือเก่าครับพี่น้องหลังจากบ่ได้มาย้ำมาใส่เพิ่นโดนเทื่อแล้วครับ นอนมันบ่มีน้ำครับผมก็เลยบ่ได้มา พอดีฝนตกก็เลยมาใส่ ปลาก็จะออกมาจากหลุมจะที่ป่านนี่ มังหันน้ำบ่มีมันเข้าหลุมเมิดปลา
ตะหลุด
มันครับบ่รู้ดอก เบ็ดมันมีเดียอยู่เด้
อืม
มันบ่มีเดียเด้ อย่างปลาคนใหญ่ น่ะบอดแท้ๆเด้ นี่ละไม้เฮาเขาจะใส่ไปนี่พี่น้องนี่แค่แค่ขั้นเดียวนี่ละแล้วก็ไปนี่แน่น้อยนึงนี่ แยกไปนี่น้อยนึงเนี่ยน้ำมันนี่ละ ไปขออนุญาตจะเป็นครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวจะมาลุ้นมายันกันพี่น้องเนาะอู้อากาศดีแห้งครับผมพี่น้องลมว่อยๆครับผมอยู่ทงอยู่ทานี่ครับบรรยากาศครับพี่น้อง เก็บบรรยากาศมาฝาก คุณบ่ได้มาบ้านมาซองอยู่เฮ็ดงานทางไกลทางไกลเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้มาบ้านมาซองมายามบ้าน เก็บบรรยากาศมาฝาก เออขอใส่เบรกครับพี่น้องครับผม โอ้ยหมอมีน้ำก็มีหวานเนาะ
อืม
ใส่น้ำตื้นแน่น้ำเลิกแน่ ให้นี่เพื่อนเดินหน้าหนองครับพี่น้องครับผม หน้าลุม หน้าหนองให้นี่ ปลาว่าไปใส่ดอกอยู่นี่หนีบัดละปลา <laughs> คิดว่า เอ้ย ไปไงไปยังกินเนี่ยปู ใบเขาใบคือใบเขาก็เป็นแห้งๆสิเนาะ
โพดปุ๋ย น้องนี่เคยปลาเขาแตกแล้วเดะ
แม่น ไงเลยที่ป่านี่ป่า
โดนแล้วติ
<laughs> วันนี้มาโดนละ
เป็นเดือนแล้ว
แม่น ช่วงนี้ป่ามันเลี้ยงกินเงี้ยได้ครับผม กินเงี้ยดีเลยช่วงนี้ครับป่า สะสมอาหารไว้เดี๋ยวก็หนาหนาวแล้วมันต่างไขมันมัน ธรรมชาติของป่า
อือเขางามเนาะ
อ้าว
บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่จั่งใด
บ่อยบ่ ใช่ไหม คือว่า
อืม
ลองเนาะ ลองเบิ่งบ่ได้เสียหลายดอก นี่ไปทัวสู่หม่องสู่บ่อนละป่า ฉันสิกินของเฮาบ่ทันละ บ่ได้ใส่ตัวหน่อยเด้พี่น้องก็ได้ <laughs> ลองเบิ่ง พาลง ตะฝายอะไรพี่น้อง หน้ามึงกันนะ
น่าก็ดีอยู่เดะย่างง่าย
อืม
ฝายมันย่างยาก
หกเนาะ โอ้งามไหมตัวที่เขาตัวนี้ เป็นหอมงอนี่กันนะ นี่วะ
อืมเขางามคัก
อืม เขาดำ อ้าว โอ้ยหยาพี่น้องเพียจะได้หยาเนี่ยครับผมเนี่ย สนุก โอ้เจ้าไอ้แจ๊ะไปเถอะครับ โอ้เดี๋ยวได้ หมองเล็กน้อยครับผม โอ้ ถึงน้าไม่สม
แม่น
เดี๋ยวจะสิรุดไปแล้วกัน เฮ็ดถอนสิไว้อีกละ
อืม
<laughs> น้ำไหลมันกันนะ
มื้อใดสิพามายาม
ฮะ
เอามายามตอนไหนนี่
ประมาณนี้ละเที่ยงนี่แหละคือ
ยังเนาะ
ต้องไปหาเงี้ยมาเพิ่มนะ สอนปูพี่น้อง ไปหาสอนปูมาเพิ่มครับผม
มายามเนาะมายาม
แมน แต่ว่ามันก็บ่ค่อยร้อนดอกแล้วว่า แต่ผมเพื่อไว้ครับผม
เพื่อไปแรง
แมน ปูก็ไม่สูงมาก มีแต่เนี่ยพอดีเด้อทั้งหมดนี่ <laughs> น้ำก็พอดีปูก็พอดี
หมดเจาะ
อ่ะ
ตอนนี้ก็สี่โมงเช้าเนาะ
แมน สามโมงครึ่งสี่โมงนี่ละ มานี่ละ ครับผมในเวลาพาอย่างเป็นละครับเหลืองานมาเนาะพี่น้องเนาะเอาใส่ไว้ตั้งเวียนวุ่นพี่น้องครับผมแต่สามโมงครึ่งพุ่น มันมันปวดข้างไตมันเดี๋ยวว่าจักป่านนี้ครับผม <laughs> เมียงี้ปูเขาพี่น้องไป พยายามไปลุ้นมั้งครับผมมันสิหมานบ่ รอบแรกเฮา อุ้ยหลายชั่วโมงเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็สามทุ่มกว่าสี่ทุ่มแล้วตอนนี้ครับผม ลุ้นมั้งพี่น้องเนาะสิหมานบ่ นะครับพี่น้อง เขาชอบแต่ยามตาหัวไปไอ้ตาถ่ายไปหัวพี่น้องเด้อ อุ้ย
เพราะว่าจอดรถทั้งผิด
หลังแรกหลังแรกโกงเลยครับ นี่ อยู่บ่พี่น้องมารู้อยู่บ่อยู่บ่ลุ้นกันครับผม นี่
โดนเนาะ
โอ้ยเกิดแต่มื้อเช้าพุ่นเนาะ สามโมงครึ่ง สี่โมงไป อยู่เนาะอู้คือนะเป็นคุณคุณ
ขอให้อยู่ ขออยู่นี่พี่
ขออยู่เด้อ หลังแรกแหกมัน ปะคอใหญ่ปะคอใหญ่ รุ่นรุ่นรุ่นเฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่ปาดพุย มัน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 นี่ เห็นไหมพี่น้อง อุ้ยดีใจพี่น้องเอ้ย
เงียบ
เงี้ยปูครับเงี้ยปู เงี้ยปูเอาใส่ถุงก่อน <laughs> อ้วนดีดีครับผมพี่น้องครับผมป่าพุ่นน่ะ ตันจื้อลือเลยพุ่นน่ะ
อืม
อุ้ยตัวงามครับ นี่ นี่แหละที่ได้เงี้ยปูพี่น้อง อืม ช่วงนี้ปลาจ้วนนะพี่น้องเด้อ มันเล็งกินเงี้ย พอมันใกล้สิเข้าหน้าหนาวหรอ กันยาตุลาทั้งพี่น้องนี่แหละเดือนนี้มันเล็งเลยล่ะ กินเงี้ยนี่ อุ้ยใครอู้มันยังอยู่ไห้เนาะ
เกี่ยวไปยังคักเนาะ
บอย เดี๋ยวใส่เงี้ยไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวอดนี่ก่อน อืม ดีใจดิ หลังแหลกกระโดดเลย
พยายามจากหัวไปถ่ายถ่ายไปหัว
ถ่ายไปหัวเพราะว่าเขาจอดรถทั้งวิบัติที่นี่ ถ้ามันไปว่าได้เนี่ยมันขึ้นหมามันหมามันสิกัด สุดยอดเลย ที่เด็ดเงียปูแล้วยามนี่นี่แหละพี่น้องใส่ช่วงนี้เงียปูนี่สุดยอดเลย สำหรับพื้นที่บ้านผมเด้อผมเคยใส่นี่แหละช่วงนี้ละ กันยานี่เดือนนี้เต็มๆเลย คัก เงียปู เสียเงียไว้ โอ้แน่นอนเว้ย จุ่มหมูเนี่ยเพียบน้อยหนึ่งเนาะ
อืมเรียงมาสิ
น้อยหนึ่งนะ มาแก่ไปเด้อบานเด้อ มือเสาตัวใหญ่ทำแข็งทำขาเด้อบาน อ่า <laughs> ไป หลังก็ไปครับนี่หลังนี้นี่ โอ้มา หลังที่นี่หลังนี่ มันมีซีดีไปทางไหนนี่ ทางไหนเนาะ อืม ไหนล่ะปูละปลา โอ้ยเงี้ยที่เขาตัวนี้ อืม
บ่หลอนบ่
บ่บ่ขึ้นคอเขา ขอเขาขอน้ำ ขอไม่กัน มาร้อนตัวนี้ นี่แหละเงียปูดีจริงพี่น้อง ถือคือถือเลยบ่ต้องหลอนต้องยั่งเลย งูก็บ่กิน เงี้ยนี่ คันเงี้ยเขียนี่โอ้ยบ่จะอึดแนวกิน บ่อึดแนวถือเพิ่น เรียบร้อยไป หลังที่สามมาที่นี่นี่มีสองหลังอยู่นี่ โอ้ นี่นอนเฉย อุ้ยน้ำ แบบหลาย ฝนตกครับพี่น้องครับผม <laughs> ฝนตกเดี๋ยวสิมาลองเงี้ยอยู่ครับพี่น้อง ไอ้
ขี้ก็เดือด
ขี้เดียน น้ำไม่หลายนี่มันปลาดุกปลาแหนงหมดพี่น้องสิมาลองมันอยู่ ใส่ไปซ้ายอย่าใส่คืน ไป ทำงานทำงานทำงาน
อันนี้คือเป็นกลมๆเนาะ
มา มานะ โอ้ถึงตัว ถึง นี่เก้าเพิ่นฮะคนพางโตเพิ่น โอ้ ตัวใหญ่ที่พี่น้องปูก็ได้ <laughs> ได้จังไดตัวใหญ่ไอ้ปูตัวใหญ่ นี่ครับพี่น้องสรุปผลงานเขาครับผม แต่ว่าตัวหนึ่งครับพี่น้องนี่ครับผม ใส่แบบเบิดมือเว้นแต่ว่าตัวงามเลยครับพี่น้องครับผมตัวนี้ อ้วนดีดี ครับ ใส่เหมือนเบเหมือนมือเว้นว่านะนี่ถือแค่สิบตัวเนาะพี่น้องเนาะใส่เบิกโดนหนึ่ง <laughs> มันถ่าผลมาพี่น้องครับผมเนาะ รอดูมือเสาครับพี่น้องมาสิหมานบ่มือเสามาพอกันครับผมสิพามายามเช้าได้ครับผม อ่ะ สวัสดีครับเช้าคร
สวัสัดียามมื้อเช้าจ้า
บ ทำมายามเม็ดครับพี่น้องเบ็ดเงียบปูเฮาเมื่อคืนได้ไปตัวหนึ่งครับพี่น้อง ตัวแกงหนึ่งได้แกงหนึ่งพอดีแหละเมื่อคืนนี่ตัวงามเลยพี่น้องครับผม มาลุ้นกันเช้านี้ว่าสิหมานบ่ครับผมไปลุยเลยครับผมเอาคู่ปูมานำเพราะว่าเขาจะปลดเงียที่นี่แล้วก็สิพาไปใส่อีกไม้หนึ่งครับผม
<laughs>
<laughs> ลุยเลยครับพี่น้อง หลังแรกครับโคโซ่ที่เก่าอยู่ นี่ มกกินว่าเงียปูทาง เดี๋ยวสิพาเอาเงียนมาใส่อยู่ เงียขี้ขี้เดียนเนาะ
อืม
ลองเบิ้งมาใส่ปลาดุกไปลาบ
<laughs> ถืกเบ็ดบ่
บ่บ่อนอยู่ข้างนอกซื่อๆ โอ้ท่าท่ายเว้ยเพิ่นนี่เว้ย <laughs> บ่อนอยู่ข้างนอกพี่เบ็ดเด็กก็ซอยเราอยู่
โอ้
อืม ฟังเสียงบ่อนเป็นตัวใหญ่นี่ บ่กินเบ็ดบ่กินปู
ตายบ่
บ่ดิ นี่เก่าอยู่เขาก็ถอดออกไปใส่หม่องไม้ไม้ลองเบิ่งไม้นี่บ่กินเข้าไปไปไปไม้ไหม อาจมองนี่เพิ่นบ่มักปูก็ได้ มันไปทางอื่นไป สองหลังเลยพี่น้องบ่ทันได้จักโตอยู่ อ้าวคือหลอนคักหลอนนี่ อืม ได้ ลมบ่อยๆพี่น้องครับผม เอ้าหลังนี่คือเป็นโครงนงสิคือขึ้นมาสูงเลย เป็นยัง อืมน้ำบกซะบ่
น้ำบกลงเลยนะ
อืม เป็นดึงๆมึงสิว่าซั่นดอก
อือหือก่อเขา
งามจังวะ ผมจะเข้าเจ้าของอยู่นี่ยังว่าอยู่ <laughs> ปลาไปที่เบิดปลา
เห็นแต่ปออูปู
ว่ามันแรงงานโตเลยป่านี่
ปออาปาบ่มีเลย
อืม
อาการเป็นจั่งใดเช้านี้
<laughs> ยังมีอาการอยู่กับผมบ่ทันได้จักตัวอยู่พี่น้องยามมากก็ได้ ถือว่ามาชมบรรยากาศไปด้วยกันครับพี่น้องครับผม ลมไม่ว่อยนะครับพี่น้อง เย็นดีสบายเลย โอ้ยเป็นได้จักตัวอยู่ เดี๋ยวเนาะ โอ้ยบ่คือ บ่คือเนาะเช้านี้เนาะ ยังคือเก่าอยู่
หมานมาและบ่
ยังอยู่ครับผมเพิ่นได้จักตัวอยู่ครับพี่น้องเช้านี้
ได้บ่น้อ
จักเป็นแนวเด้ มันบ่กินแท้ๆละปูทางนี่นี่เลย อุ้ย เสียงปลาดินกันหาครับผม นั่นมันก็เว้าแล้วหันนี่ นี่ละ มันบินอยู่ในในดินในเด็ดเบ็ดแล้วล่ะขึ้นเห็นมั้ย ลุ้นกันครับพี่น้องครับผม ตัวนั้นนี่ดิก็ขนมอยู่นี่เบ็ดนี่พี่น้อง นี่ตัวน้อยตัวนี้ครับผมลุ้นกันครับ
เกี่ยวดู
มันดินี่เสียงหันนี่ นี่ มันบ่เบ็ด
ไม่ได้เกี่ยวดิ
เกี่ยวนี่มัน ตัวน้อยตัวใหญ่เท่านั้นละ แต่เก้าปลากินเงี้ยปูตัวแค่นี้เลย เฮ้ยเหรอ
ตากล้องก็ลุ้นคือกัน
หาอย่างหาซาเด้อ
อืม
นี่ครับผมมาแล้วนี่
อื้อหือ
อืม ขวนดีดีครับพี่น้องครับผม นี่นึกว่าแต่สีฟ้าวพี่น้องเศร้าเนี่ยอุ้ยกินลึกครับผม ขืนเลยเพิ่นนี่ คือสีหิวแห้งเนาะ ขืนกลิบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลดก่อน อุ้ยอ้วนตึ๊บเลยปลาตอนนี้
ซ้ำ
ช่วงนี้เนาะ
อืม
สมบูรณ์แห้ง อ่า ไม่ได้ออกเลยหรอ เออ นี่ครับผม อืมมัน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  ตัวงามเลยครับไปลุ้นหลังต่อไปครับพี่น้อง ขึ้นก็ได้แต้มหนึ่ง เช้านี้ลุ้นบ้างครับผม แต่มาแต้มหนึ่งแล้ว หาฝนว่าป่ายังวะเนาะ หาฝนตกมา
ใส่เดือนต้องเข้าแล้วเนี่ย
เนาะ
อืม
นี่นี่คือเดือนนี้